สวัสดียามเช้านะคะทุกคน มาตามติด ชีวิต ที่เรียกว่ากล้วยแดงอินโดกันนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ เราก็จะพามา รับชมนะคะว่า มีอะไรเกิดขึ้นที่สวนของเราบ้างเช่นเคยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ขอเปิดกล้องด้วยความงาม หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่ในเรื่องของเจ้ากล้วยแดงอินโดที่มันมีเขียวมาแซมๆแบบนี้ วันนี้ นำมาให้ชมกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นเขียวใบตองเขียวอ่อน แล้วก็ด้วยความเป็นธรรมชาตินั้นเขาก็ คือสวยงาม สวยงามมากเลยดูอีกใบหนึ่งนะคะ สำหรับอีกใบหนึ่งนั้นนะคะ ก็มีความสวยไม่แพ้กันเรียกได้ว่าต้นนี้ เป็น เป็นความแปลกของสวนเลยก็ได้ ใครเดินผ่านก็ต้อง สะดุดตาสะดุดใจแล้วก็หยุดดูนะคะว่า เอ๊ะ อะไรอ่ะ มันทำไมมีแบบ มีเขียว มีแดงด้วย อันนี้คือความเสน่ห์ของเจ้ากล้วยแดงอินโดนะคะ และหลายคนที่มีอยู่ในมืออาจจะเป็นแดงเพียวเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวนำเสนอแบบนี้ให้ได้เห็นกันแบบสวยงามแบบนี้อีกหนึ่งรูปแบบก็แล้วกันนะคะ ต้นนี้มาอยู่กับเราได้อยู่ที่ สามเดือนแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นว่า ใบใหม่ที่กำลังจะออกจะเป็นแบบ จะเป็นแบบฮาร์ฟฮาร์ฟจะเป็นแบบ มีเขียวด้วยไหมนะคะ เราก็ต้องลุ้น อันนี้คือ คือ คือเป็นเสียงที่หลายๆคนบอกว่า นี่แหละเป็นการ การเลี้ยงเจ้ากล้วยแดงอินโดแล้วจะทำให้ได้เห็นถึง ธรรมชาติในแต่ละวันในแต่ละ ในแต่ละชั่วโมงที่มีความแตกต่างกันนะคะ ตอนนี้เจ้าต้นลุ่งลิ่งนะคะ ที่หลายๆคนติดตาม เราได้ย้ายมาที่แดดจัดแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยใบแข็งแรง ใบแดง นะคะ ก็พอมาที่แดดใบใหม่ก็ออกเลยนะคะ แต่อย่าลืมใบเก่ามันก็จะ มี มีความไม่ทนแดดหน่อย เพราะว่า เราให้แดดที่ ห้าสิบ แล้วมาที่แดดร้อยมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ทนมาก แต่มันเป็น มันเป็นความต้องการของผู้เลี้ยงที่จะอยากให้ใบที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยแข็งแรงแล้วก็แดงสด แล้วก็การที่ใบใหม่ รับแดดร้อยเนี่ย เขาก็จะไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ การที่เราเอามาที่แดดนะคะ ก็จะทำให้ ต้นเล็กของเขาเนี่ยขึ้นอย่างสวยสดงดงามนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอาชีพของการปลูกกล้วยแดงอินโดเนี่ย ทุกเช้า สิ่งที่เรามีความสุขที่สุดมาเดินดูว่า มีหน่อขึ้นหรือยัง เรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์ในดิน ถ้ามีหน่อก็เสมือนว่า สิ่งที่เราฝากกับธนาคารไว้เนี่ย มันได้มันได้ผลจริงๆนะคะ เพราะว่าหน่อหนึ่งมันก็ คือมูลค่าของ ของผู้ที่มีสวนแล้วนะคะดังนั้นทุกเช้าก็ต้องมาเดินดูค่ะ เวลาเห็นหน่อขึ้นมาแล้วก็กรี๊ดเลย เมื่อวานก่อนเดี๋ยวจะให้ไปดู คลิปที่ขึ้นหน่อ แล้วก็กรี๊ดได้ประมาณ ประมาณสองนาที แล้วก็ถูกส่งขึ้นรถไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราตัดไปให้ดูคลิปที่ มีหน่อหกหน่อ นะคะ รวมไปถึงหน่อเล็ก ถ้ารวมกับต้นด้วยก็จะประมาณเจ็ดนะคะ กรีดได้ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ก็มีคน แบ่งปันน้องไปเลี้ยงซะแล้วนะคะ เราก็เลยมีความสุขแค่นิดเดียว <laughs> แล้วความสุขนั้นก็หายไปทันทีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งปันกันนะคะ ก็ไปอยู่บ้านใหม่ก็โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปให้ดูคลิปนั้นสักนิดนึงค่ะ ไปค่ะ มีความลับที่จะบอกวันนี้รู้สึกเศร้านิดๆ เพราะว่า ต้นนี้จะเดินทางไกลนะคะ ไปละ คือตอนแรกเขามีสองหน่อแหละ พี่เขามีความโชคดีมากเลยนะคะ เจ้าของที่ได้ไปเนี่ย ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมกับสองหน่อนี้ เป็นหก แล้วก็ตัวต้นก็เป็นเจ็ด นำความโชคดีไปให้คนที่ได้ไปนะคะ โอ้โห คือตอนแรกเห็นก็กรี๊ดเลยนะคะ เห็นต้นต้นนี้ก็ มาดูหน่อทุกวันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ โอเค ผู้ที่ได้มาก็โชคดีนะคะ ผู้ที่ได้ไปน่าจะมีอีกหลายหน่อนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ต้นเก่าไป ต้นใหม่ก็มานะคะ สมาชิกใหม่ที่บ้านเราต้อนรับต้นนี้ก็แล้วกันนะคะ เจ้ากล้วยแดงอินโด ที่ถือว่าเป็นต้นใหม่ของสวนก็ว่าได้นะคะ สวยงามนะคะ แม้จะไม่มีหกหน่อเจ็ดหน่อ หรือว่าหลายๆหน่อ เราก็กั้นใจค่ะ <laughs> กั้นใจนะคะ F มานะคะ ทรงสวยมากๆนะคะ เจ้าของเดิมให้ปุ๋ยให้อะไรดี เรียกได้ว่าหลังจากที่ได้แบ่งปันต้นนี้ให้เราบน เฟซบุ๊ก ของพี่ ก็โพสต์เสียดายเสียใจไปอยู่ที่หนึ่งสัปดาห์นะคะ คือเลี้ยงกล้วยเหล่านี้เราจะต้องทำใจ ไปได้มาได้นะคะทำใจมากๆเลยเพราะว่าบางที เลี้ยงในระยะหนึ่งเราก็เราเห็นเขาทุกวันน่ะวันหนึ่งที่ต้องมาน่ะเรียกได้ว่าเข้าใจ เจ้าของเก่าของต้นนี้มากๆเลยนะคะ ก็ถือว่า อย่างน้อยเราก็ได้ทุนไปต่อในการดำเนินชีวิตในช่วงวิกฤตโควิดนะคะก็ถือว่า ได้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 แชร์กันในจุดนี้นะคะ อ่ะ สำหรับต้นนี้นะคะสำหรับต้นนี้ที่เราได้มาเนี่ยเขามีสองหน่อนะ ก็เป็นความโชคดีของเราเหมือนกัน เอ่อถามว่าสองหน่อนี้คือหน่อแท้นะคะไม่ใช่เนื้อเยื่อ เราจะดูใบมันต่างกันอย่างไรล่ะครับ เนื้อเยื่อกับไม่เนื้อเยื่อเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน วันนี้ เราก็จะพาไปดู วันนี้อันนี้เป็นต้นเป็นต้นแม่เนาะเป็นต้นใหญ่ต้นแม่เราก็มีเหมือนกันแบบเนื้อเยื่อนะคะที่ที่สวนเราทำไมหลายคนนิยมใช้ต้นหน่อ เนื่องจากว่าหนึ่งโตเร็วสองทน สาม เอ่อ คือสีนี้เหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ สีนี้มีเหมือนกันหมดนะคะแม่ไปไหน <laughs> มีความมีความมายั่วยวนเรานะคะในขณะที่เราถ่ายรายการนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า เจ้าต้นกล้วยแดงอินโด ต้นจากต้นแม่กับเนื้อเยื่อมันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงในเรื่องของความ ความทนแล้วก็การเจริญเติบโต ต้นที่มาจากต้นแม่การเจริญเติบโตเขาจะเร็วมากแต่ต้นเนื้อเยื่ออาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงแต่เทคนิคมันมีอยู่อย่างนี้ค่ะ ต้นเนื้อเยื่อค่อยๆเริ่มออกแดดนะคะ คือหลายคนมองว่าถ้าเป็นเนื้อเยื่อแล้ว ไม่ออกแดดเลยไม่ได้ค่อยเริ่มจากสิบจากสิบเป็นยี่สิบเป็นสามสิบ แล้วก็จะสวยเหมือนต้นแม่อันนี้ก็เป็นเทคนิคการดูแล ไม่ต้องกลัวนะคะต้นนี้มาใหม่เรายังให้อยู่ในร่มก่อนแล้วก็แดดแดดลำไหลนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เป็นเนื้อเยื่อเนาะว่า เราก็ยังไม่กล้าออกแดด เพราะว่าเขาก็บางมาเลยนะคะ บางมาเลย อ่าบางมาเลยเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเป็นอย่างไร สวยไหมคะ ต้นนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นเนื้อเยื่อ ใบเขาจะบางมาก แล้วก็แดดตอนนี้ ให้เฉพาะตอนเช้านะคะ เราคุมแดดให้ต้นนี้เฉพาะตอนเช้าเท่านั้น ให้มากกว่านี้ก็ ก็ยังไม่ยังไม่มั่นใจแต่สีของเขาไม่ต่างนะคะเนื้อเยื่อกับพวกนี้สีไม่ต่างคือบางทีบางคนก็อาจจะโจมตีเนื้อเยื่อว่าเออมันจะสมบูรณ์ไหม ขึ้นอยู่กับว่าเราเลี้ยงเป็นไหมนะคะมาแบบไหนเราก็เลี้ยงให้สมบูรณ์ได้อย่างต้นนี้เขาติดเนื้อเยื่อมาสองต้นไม่ใช่หน่อนะคะเขาติดเนื้อเยื่อมาสองต้นดังนั้น ถ้าต้นหนึ่งพุ่งแล้วต้นหนึ่งก็ ก็จะไม่พุ่งเท่าไหร่ถ้าอาหารไม่พอช่วงนี้ก็มาปรับในเรื่องของอาหารนะคะ อาหารของต้นนี้กันนิดนึงนะคะมาปรับ ระยะหนึ่งเลยแหละ นะคะใบใหม่เริ่มออกมาแล้วส่งผลว่าเราจะสามารถเพิ่มปริมาณของแดดได้นะคะ เราค่อยๆเพิ่มปริมาณของแดดนะคะ เริ่มแล้วนะคะ นี้ก็ให้แดดเช้าแล้วพรุ่งนี้ก็ให้มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน นะคะก็จะทำให้ แม้จะเป็นกล้วยแดงอินโดเนื้อเยื่อ เราก็สามารถที่จะ ดูแลได้เป็นอย่างดีเอามาฝากกันเลยนะคะการแยกหน่อกับการเลี้ยงแบบเนื้อเยื่อ เอ่อ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันต้นนี้จะเท่ากับลูกของลุงลิ่งแต่ลูกของลุงลิ่งเขาจะเขาจะพุ่งพุ่งยาว พุ่งยาวมากๆเดี๋ยวไปดูลุงลิ่งอีกทีนึงนะคะลูกของเจ้าลุงลิ่งนะคะส่วนเจ้านี้เป็นเนื้อเยื่อจะให้เปรียบเทียบกันว่าการใบในลักษณะความอ่อนเขาจะเยอะนะด้านนี้แต่ถ้าเป็นลูกของลุงลิ่งเขาจะแข็งแล้วก็ พุ่งแรงเดี๋ยวไปดูอีกนิดนึงก็ได้เนาะนี่ค่ะคือทรงที่ออกจากต้นแม่นะคะทรงเขาก็จะเห็นไหมลักษณะใบก็จะต่างลักษณะทรงพุ่มก็จะต่างความแข็งเขาก็จะ มีมากกว่านะคะ ดังนั้นเอามาดูเปรียบเทียบกันได้ ถามว่าราคา การเล่นราคาพวกนี้เป็นยังไงบ้างผู้ที่ถามมาในเพจนะคะก็แล้วแต่ความพึงพอใจเลย การเล่นพวกเจ้ากล้วยแปลกเจ้ากล้วยแดงอินโดกล้วยด่างเนี่ย เป็นขึ้นมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะคะพอใจ ขายพอใจซื้อหรือว่าชื่นชอบนะคะก็ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะอันนี้ก็คือให้เห็นว่าการเลี้ยงแบบเนื้อเยื่อกับการเลี้ยงแบบแยกหน่อมันก็จะต่างกันนิดนึงอันนี้เป็นลูกของต้นเจ้าลุ่งลิ่งเลย นะคะพอถ้าเขาขึ้นต้นเดียวเนี่ยอาหารพอเขาก็จะพุ่งแรงแต่ถ้าขึ้นหลายต้นอาหารไม่พอก็ จะพุ่งไม่แรงนะคะ อีกคำถามหนึ่งที่ถามกันเข้ามาในการติดตามช่อง YouTube ขอดูต้นที่ถูกตัดหน่อย <laughs> เป็นยังไงครับพี่ตายหรือยังโอ้คำอวยพรมาอ้าวพาไปดูหน่อยยังไม่ตายนะคะไปดูกันค่ะ ต้นนี้เราตัดเฉียงนะคะ สี่สิบห้า องศา เพื่อที่จะ สร้างใบใหม่ แล้วก็ให้ต้นใหม่สมบูรณ์นะคะ เรา ได้ผลค่ะ นะคะ ตอนที่เราตัดนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ได้ดูใกล้ๆเลยนี่ มันก็ขึ้นใบใหม่มา ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ใช้ระยะเวลานิดนึง อ่า ยังไม่มีหน่อนะคะ ก็ต้อง ทีนี้ในส่วนนี้ในสัปดาห์ก่อนสิ่งที่เราเพิ่ม ก็คือปุ๋ยไส้เดือน เพราะว่าเราต้องการให้ทุกต้นมีหน่อ คือถ้ามีปุ๋ยไส้เดือนจบเลยนะคะ หนึ่ง เราเห็นว่าทุกต้นที่เราไปรับมาเนี่ย ดินค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็แข็ง แล้วก็ไม่มีหน่อขึ้นมา พอมาอยู่กับเราเนี่ยเราปรับดินปรับอะไรทุกอย่าง รวมไปถึงปุ๋ยไส้เดือน ตอนนี้จบที่ปุ๋ยไส้เดือนนะคะ ใครเข้าวงการใหม่ๆ แล้ว ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ปุ๋ยไส้เดือนมันครบทุกอย่าง อย่างเดียวก็คือจบแล้ว นะคะ อิทธิฤทธิ์ของเขาก็โอเคมากๆเลย อย่างที่หน่อที่ท่านผู้ชมได้เห็น หรือว่าเพื่อนๆได้เห็นนะคะ หกหน่อที่แตกออกมาน่ะนะก็คือมีปุ๋ยไส้เดือนอยู่ด้วยนะคะ สำหรับการตัดนะคะ มันก็จะเป็นร่องรอยของการตัดใบอยู่ คืออย่างนี้ นะคะ เวลาเขาขึ้นมามันก็จะไม่ได้เป็นใบสวยซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่สีมานะคะ แต่สีของเขาเนี่ย มานะคะ ทีนี้เรามาลุ้นใบใหม่ ถ้าขึ้นใบใหม่มานะคะ ถึงจะเป็นใบมีมีปลายเนาะ มีปลายแหลมนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ สวยอยู่ สวยอยู่ ไม่ ไม่ ไม่ขี้เหร่หรอก ไม่ต้องไปทนนะคะ ถ้าไม่สวย <laughs> ไม่ใช่เป็นศัลยกรรมนะ คือไม่ต้องไปทน ถ้าเขาเหี่ยวใบเหี่ยวแล้วฟื้นยังไงก็ไม่ขึ้น ตัดสินใจเลยค่ะ ตัดนะคะ แต่ว่าการตัดก็เปิดไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ว่าเราตัดอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ เมื่อเราตัดแล้ว เมื่อเราตัดแล้วเราคลุมผ้าพลาสติกแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะกันฝนสักหนึ่งสัปดาห์ ต้นนี้คุมมาแล้วช้า ต้นนี้จะช้านิดนึง การขึ้นช้ามันก็เกิดจากดินด้วย ความชื้นด้วยหลายๆอย่างนะคะ ด้านในเนี่ยคือตัดแล้วถามว่ารอดไหม อ้าว เราจะหายใจรั่ว เอ่อ สบายคอ สบายใจ ก็คือจะต้อง จะต้องให้มันขึ้น ขึ้นยอดขึ้นมา แต่ขึ้นแน่นอนนะคะ ขึ้นแน่นอน อ่ะ ให้ได้เห็นนะคะ สำหรับเจ้ากล้วยในสวนเราวันนี้ ที่มาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็ ติดตามไปพร้อมๆกันกับเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ที่เรามาตามติดเจ้ากล้วยแดงอินโดแชร์กันให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ตอบคำถามผู้ที่ถามมาในช่องนะคะ บางคนบอกว่าเป็นแฟนคลับอยากได้เป็นเจ้าของสักต้น ที่ที่เป็นแฟนคลับหนูน่ารักมาก แล้วหลายๆท่านนะคะ เดี๋ยวถ้าหากติดตามในช่องเรา เนื้อเยื่อเราจะมาในช่วงเดือนตุลาเราอาจจะมีการแจกแฟนคลับด้วยนะคะ ก็ติดตามเราเลยก็ได้นะคะ ต้นนี้ได้แดดร้อยแดดเต็มนะคะ ของพี่ชายที่เชียงใหม่ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สีสันของกล้วยแดงอินโดที่เรามาเล่าให้ฟังในแต่ละวันแน่นอนนะคะว่า ไม่แพ้ไม้ของพันธุ์อื่นๆเลยนะคะ ใครที่เล่นถาวรหรือว่าเล่นจริงจังก็สามารถติดตามในช่องของเราได้ เรียกได้ว่าเราเลียวมากๆเลยในเจ้ากล้วยแดงอินโด พาไปดูทุกวันนะคะ พาไปดูทุกอย่างที่อยากจะดูนะคะ อยากจะชมอะไรอยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็จะเล่าให้ฟังอยากจะชมอะไรนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ